ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงรอบรั้วตลาดทุนไทยนะครับและในวันนี้นะฮะผมจะมาพูดถึงโปรแกรม Streaming for iPhone นะซึ่งเป็นโปรแกรมที่ได้พัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการลงทุนของคุณผู้ชมนะฮะและในฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดนี้ก็คือ Touch ID นั่นเองนะครับรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไร เราไปพบคำตอบกันได้นะครับกับคุณณภัทร์ ภัทรานิตนะครับผู้อำนวยการอาวุโส จากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์จำกัดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับข้อนิวสอบถามเลยนะฮะตัว Streaming for iPhone เองก็ได้มีเพิ่ง launch มาเนี่ยมีเสียงตอบรับจากคุณผู้ชมยังไงบ้างครับ
ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะจากนักลงทุนเพราะว่ามีฟังก์ชัน
ครับ
Touch ไอ ดี
อืม
ที่ง่ายแล้วก็ทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้นในการเข้าใช้งานเพื่อซื้อขาย
อืมครับตัว
ค่ะ
Touch ID นี่รายละเอียดเป็นยังไงครับมีประโยชน์ยังไงบ้างอะครับ
ตัว Touch ID เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเทคโนโลยีของ Apple นะคะแล้วก็เป็นการสแกนลายนิ้วมือเพื่อเข้าใช้งานตัวโทรศัพท์แต่เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยทาง
ครับ อืม
Streaming ได้ผสานเทคโนโลยีในส่วนนี้เพื่อให้สามารถล็อกอินเข้าไปในโปรแกรมของ
ครับ
settrade Streaming ได้ด้วยแต่ว่าขั้นตอนเนี่ยต้องมีการตั้งค่าเล็กน้อยง่ายๆเพียงสองขั้นตอนเท่านั้นเองก็คือต้องไปเข้าที่ตัว
อืม ครับ
iPhone นะคะต้องเป็น
ครับ
iPhone iPhone ห้า เอส ขึ้นไปแล้วก็ต้องมี iOS ที่เป็น แปด ด้วยต้องลงเรียบร้อยแล้วถึงจะเปิดใช้งานในส่วนนี้ได้เปิดใช้งาน
ครับ ครับ
Touch ID เนี่ยก็ต้องไปที่ Setting ทำการบันทึกลายนิ้วมือก่อนตั้ง
ครับ
Passcode ให้ถูกต้องนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นไปที่ Streaming ใส่ Username กับ Password
ครับ
ตามขั้นตอนปกติก่อน
อืม
เมื่อใส่ขั้นตอนปกติแล้วคราวนี้ต้องไปที่ More ค่ะเมนู More แล้วก็เลือก Setting ไปที่
อืม
Touch ID หลังจากนั้นใส่
ครับ
Password อีกครั้ง
อืมครับ
แล้วก็คราวนี้ต้องมี agree ด้วย I agree กดปุ่มเสร็จแล้วเนี่ยเพียงง่ายๆครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้น
อืม ครับ
หลังจากนั้นเมื่อจะล็อกอินเข้า Streaming for iPhone ใหม่อีกครั้งแล้วก็สามารถใช้ปลายนิ้วแตะที่ปุ่ม Home ก็สามารถเข้าใช้งาน
อืม
Touch ID ของ Streaming ได้เลยค่ะ
อ๋อครับก็ถือว่าเป็นการ set up เพียงครั้งเดียวและครั้งต่อไปก็จะมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับทีนี้ในแง่ของบลเอเชียเวลท์เองเนี่ยก็เพิ่งถือว่าเป็นบริษัทน้องใหม่นะฮะตอนนี้มีมีบริการอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างไหมครับ
ค่ะยอมรับนะคะว่าบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์ของเราเนี่ยเปิดดำเนินการได้ครบหนึ่งปีในเดือนนี้เท่านั้นเองแต่บริการของเราไม่ได้น้อยไปกว่าบริษัทหลักทรัพย์อื่นๆที่ให้บริการมานานนะคะเรามีทั้งบริการซื้อขายหลักทรัพย์สัญญาซื้อขายล่วงหน้า
ครับ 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 อืม
มีธุรกรรมการยืมและให้ยืมหลักทรัพย์ด้วยเรื่องเอส
ครับ
บี แอล นะคะมีซื้อขายหน่วยลงทุนนะคะแล้วก็บริหารความมั่งคั่งได้ด้วยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาการเงินการลงทุนวานิชธนกิจ
ครับ ครับ อืม
โดยเฉพาะตอนนี้เราก็ยังมีกองทุนส่วนบุคคล
อื
รวมไปถึงเป็นตัวแทนผู้จัดจำหน่ายนะคะสนับสนุนตราสารหนี้ได้ด้วย
ครับ เอ๊ะแล้วมีบริการทางด้านอินเทอร์เน็ตด้วยไหมครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะ มีค่ะ แล้วก็บริการด้านของ Streaming นะคะของ settrade เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ได้รับความนิยมมากของบริษัทหลักทรัพย์
ครับ
เอเชีย เวลท์ ค่ะ
ครับ
ท่านสามารถเข้าใช้งานในตัว Touch ID นะได้ด้วยเหมือนกันเพียงแต่มี iPhone ห้า
อืม อืม
เอส อย่างที่แจ้งไปในตอนต้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้ามีคำถามอื่นๆสงสัยหรืออยากลงทุนหรือปรึกษาด้านการลงทุนกับบริษัทเราสามารถติดต่อได้ที่
ครับ
ศูนย์ สอง หก แปด ศูนย์ ห้าพัน หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ดับเบิลยู เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ฝากนิดนึงแล้วกันนะคะในด้านของ
ครับ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอคลิก เอ ดับเบิลยู เอส มีข้อมูลข่าวสารต่างๆ ไปติดตามกันได้ที่นั่นค่ะ
ได้ครับโอเคงั้นขอบคุณมากเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับ ครับคุณผู้ชมครับในแง่ของตัว Touch ID เองนะก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะฮะที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณผู้ชมในการลงทุนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของช่วงรอบรั้วตลาดทุนไทยนะครับเรื่องราวของตลาดทุนที่คุณจำเป็นต้องรู้ครับ